สามทำเลทองบ้านน่าอยู่ไม่เกิน สอง ล้านนครปฐมที่ไหนบ้างนะครับ ผมพาไปดูทำเลที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่เซ็นทรัลนครปฐมลงมานะ เราเอาเซ็นทรัลเป็น center นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็คือโซนสิรินธรบางแขมนะฮะแล้วก็วังเย็นนะครับ และโซนศูนย์ราชการนะครับ โซนพวกนี้นะครับ สามารถหาบ้านไม่เกิน สอง ล้านเนี่ยยังได้อยู่นะครับ ยิ่งใกล้เซ็นทรัลยิ่งแพงเนาะ ไล่ตั้งแต่เซ็นทรัลมาเนี่ยสองล้านกว่าเลยนะครับ แล้วก็มาโซนโรงเรียนสิรินธรเนี่ยล้านกว่าๆเนี่ยยังหาพอได้นะครับ ก็หมู่บ้านศิวรัตน์สิบอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปัญหาก็มีบ้างนะครับ ตามสไตล์หมู่บ้านเก่านะครับ หรือถ้าอยากได้หมู่บ้านใหม่ๆเนี่ยเราต้องสู้ถึง สอง ล้านกว่านะครับ ขยับออกมานิดนึงเป็นโซนวังเย็นนะครับ ก็เราจะได้โซนโซนนี้นะครับ หมู่บ้านใหม่มณฑาทิพย์มือหนึ่งนะครับ แล้วก็อนาคตโซนวังเย็นเนี่ยผมมีบ้านเดี่ยวด้วยนะโซนอยู่โซนโซนนี้เลยนะครับอ่า หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ บ้านเดี่ยว สองนอน สองน้ำ โฆษณาไว้ก่อนนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะ มาจองก่อนได้มีส่วนลดของแถมเยอะนะครับ ทำเลที่สองครับ เป็นทำเลคลาสสิกเมืองเก่านะ center คือองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ แถวเนี้ยไม่มีโครงการมือหนึ่งขึ้นแล้วนะครับ เนื่องจากที่ดินแพงมาก แล้วก็ไม่สามารถขายล้านกว่าได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนนี้ยังพอหาได้อยู่ แต่ว่าต้องเป็นบ้านมือสองนะครับ ส่วนใหญ่ สอง ล้าน up ขึ้นไปนะครับ สองล้านห้า สามล้านแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่จะมีอยู่ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ ก็ล้านกลางๆถึง สอง ล้านยังหาได้นะครับ โซนเนี้ยผมมีอยู่หลังหนึ่งเนาะ อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลนครปฐมนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้คือวัดห้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นเรียบคลองนะครับ ก็อยู่ในซอยร้านอาหารครัวไผ่ไทยตรงนี้นะครับ ก็หลังนี้เลยนะครับ ทำ renovate แล้วสวยเช้งเลยนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะครับ แถวนี้ก็ปล่อยเช่ากัน ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไกลออกมาจากตรงนี้นิดนึงเนี่ย ก็ยังจะพอหาได้นะครับ ก็เป็นพวกหมู่บ้านสระแก้ววิว หมู่บ้านแกรนนครปฐมอย่างเงี้ยนะครับ ล้านห้าสภาพเดิมๆนะครับ ล้านสี่ล้านห้าสภาพเดิมๆหาได้ สวยขึ้นมาหน่อยนะครับ ล้านเจ็ดถึงสองล้านนะครับ อย่างหมู่บ้านสระแก้ววิวเนี่ยผมมีอยู่หนึ่งหลังนะครับ หลังนี้นะครับ เดี๋ยวซูมเอาให้ดูชัดๆเนาะ ก็ อยู่ไม่ไกลนะฮะจาก Meet and Eat โรงพยาบาลนครปฐมนะครับ หมู่บ้านสระแก้ววิวเนี่ยก็ถนนกว้างขวางนะครับ แล้วก็เข้าออกได้ประมาณ สาม ทางนะครับ ของผมมีบ้าน renovate หนึ่งหลังนะครับ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทนะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน นะ อยู่โซนเมืองนะครับ นี่คือทำเลที่สองนะครับ ไปไกลขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นบ่อพับนะครับ ก็ออกไปนอกเมืองหน่อยแถวศูนย์พระเทพนะครับ บ่อพับแบบนี้ล้านห้าถึงสองล้านยังหาได้อยู่นะครับ โซนสุดท้ายโซนที่สามที่น่าอยู่นะครับ คือ โซน ราชภัฏนครปฐมนะครับ โซนราชภัฏนครปฐมเนี่ยก็แบ่งออกเป็นซ้ายกับขวานะครับ ซ้ายเนี่ยคือเส้นหลังมอนะครับ แถวเส้นเลียบคลองนะครับ พวกนี้ก็จะมีหมู่หมู่บ้านมือหนึ่งอยู่เยอะเลยนะครับ ล้านห้าถึงสองล้านยังหาได้อยู่นะครับ ถ้าใหม่ๆก็คือพวกพฤกษาพันธ์แบบเนี้ยพฤกษาสามแกรนอะไรแบบนี้นะครับ สองล้านกว่าเนาะ ถ้า budget ยังไม่ถึงนะครับ เงินเดือนอยู่ล้านเอ่อเงินเดือนอยู่หมื่นกลางๆเนาะหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้านะครับ ผมมีที่แนะนำนะฮะก็คือโซนวังตะกูนะครับ ก็ไปจากราชภัฏเนี่ยแค่สามนาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีสี่แยกไฟแดงและเลี้ยวขวาเข้ามาตรงนี้นะครับ ในโซนหมู่บ้านวังตะกูเนี่ยผมจะมีอยู่นะครับกำลัง renovate นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ หนึ่งจุดสองเก้า ล้านบาทผ่อนแค่ สี่พัน เท่านั้นเองนะครับทุกคนก็เป็นอีกทำเลที่น่าอยู่นะครับหรือใครอยากได้ ใกล้ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับใกล้ เอ็ม แปดสิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีที่แนะนำนะฮะก็จะเป็นหมู่บ้านตีพึกแถวนี้นะครับเนาะหมู่บ้านตีพึกนี่ก็อยู่ประมาณล้านห้าถึงสองล้านครับยังหาได้อยู่นะแต่เป็นมือสองนะครับมือหนึ่งก็จะมีตรงนี้ฮะโซนนี้เป็น A list นะครับก็เป็น Mix Type นะครับก็ตั้งแต่บ้านเดี่ยวยันทาวน์โฮมเลยก็ ชั้นเดียวน่าจะอยู่สักล้านสี่ล้านห้านะครับสองชั้นก็เกือบเกือบสองล้านแหละนะครับล้านปลายๆสองล้านนะครับก็สามทำเลที่น่าอยู่นะครับเนาะสรุปก็คือเมืองใหม่เซ็นทรัลสองเมืองเก่าของเรานะฮะโซนองค์พระโรงพยาบาลนครปฐมนะครับสามราชภัฏวังตะกูนะครับ สนใจหลังไหนนะครับหลังไมค์มาถามได้หรือทำเลไหนก็ได้นะครับวันนี้เท่านี้สวัสดีครับ